พี่น้อง ยายนงได้บักแข้งมา ยายนงจะต้มซุป พี่น้อง มื้อนี้บ่มีบักเขือเลยจะซุปบักแข้งค่ะ ไอ้มะเขือพวง บ้านยายนงเอิ้นบักแข้งเนาะค่ะ เอิ้นบักแข้ง ภาษากลางเขาว่ามะเขือพวงนะคะพี่น้อง อยากซุปบักแข้งไหมคะ แบ่งไว้แล้ว กินต้มกินก็ได้ กินสดกินดิบก็ได้นะคะ กินสดกินดิบ กินกับป่นกับแจ่ว แต่ยายนงชอบกินกับป่น ป่นกับแจ่วนะ ต้มกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ กินได้ทั้งสุก กินได้ทั้งสุกทั้งดิบ แต่ว่ามื้อนี้ยายนงอยากซุปไหมคะ ยายนงอยากซุปนี่ ซุปหมากแข้งพี่น้อง มีต้มส่ำนี่แหละค่ะ จะซุปแค่น้อยๆ ส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง อยากซุปน้อยๆ ส่ำนี่ค่ะ เพราะว่าแบ่งไว้กินสดนำ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ซุปบักแข้ง แซ่บคือกัน ก็แซ่บคือกันกับซุปบักเขือนั่นแหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดคือกัน ต้มสุกก็มาป่นใส่ มาตำใส่พริกใส่แจ่ว เฮ็ดคือกันกับซุปบักเขือเลยค่ะ นัวคือกัน แซ่บคือกัน นี่ค่ะ เฮ็ดแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็อิ่ม